สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีวิธีการทำตะโก้เผือกมาฝากกันค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรสำหรับทำขายเลยนะคะ รับประกันรสชาติเลยค่ะ หอมหวานมันอร่อยแน่นอน จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้มใบเตยก่อน เราต้มใบเตยเพื่อที่จะเอาน้ำใบเตย เราจะเอาแต่น้ำของใบเตยนะคะ เพื่อไปกวนเผือกทำให้เผือกของเรามีกลิ่นหอมค่ะ ในขั้นตอนถัดมามาหั่นเผือกกันค่ะ เผือกเราจะหั่นบางๆนะคะ เพราะเวลานึ่งจะได้นึ่งสุกไวๆค่ะ พอเราหั่นเผือกเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดมาเราจะนำเผือกมานึ่งกันค่ะ นึ่งเป็นเวลา 20 นาทีค่ะ ถัดมาเราก็จะมาผสมแป้งกันค่ะ มีแป้งข้าวเจ้า แป้งท้าวยายม่อม น้ำตาลทราย และถัดมาตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เราจะนวดให้ตัวน้ำตาลกับแป้งเขาละลายนะคะ ถัดมาเราจะเติมกะทิลงไปค่ะ กะทิเราจะค่อยๆเติม ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลกับแป้งจะละลายนะคะ และพอเรานวดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะใส่น้ำใบเตยที่เราได้ต้มไว้ค่ะ นวดต่อให้เข้ากันเลยนะคะ และในขั้นตอนถัดมานะคะ เราจะนำแป้งที่เราละลายกับน้ำตาลแล้วมาใส่ลงในโถปั่นเพื่อที่จะปั่นกับเผือกค่ะ เราจะปั่นไม่ละเอียดมากนะคะ เพื่อที่เวลาทานจะได้มีเนื้อสัมผัสของเผือกด้วยค่ะ นำเข้าเครื่องปั่นได้เลยค่ะ และพอเราปั่นส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะนำมากวนในกระทะค่ะ เราจะกวนไปเรื่อยๆ ห้ามหยุดมือเลยนะคะ เวลาการกวนเราจะกวนไม่นานค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ และตอนนี้เราก็กวนเผือกมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าเขาขึ้นเป็นเส้นริ้วตามตะหลิวแบบนี้แล้ว ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เขาจะได้เนื้อประมาณนี้เลย พอได้เนื้อประมาณนี้เราก็จะพอแค่นี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราวางพักไว้ เนื้อเขาก็จะหนืดขึ้นมาอีกค่ะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะมาทำน้ำกะทิกันค่ะ ประกอบไปด้วยกะทิ น้ำตาล แป้งถั่วเขียว และเกลือนะคะ ตอนนี้เราจะยังไม่เปิดแก๊ส เราจะคนให้แป้งกับน้ำตาลให้เขาละลายก่อนนะคะ และพอแป้งกับน้ำตาลละลายแล้ว ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะเปิดเตากันค่ะ ในการกวนเราใช้ไฟอ่อน คนไปเรื่อยๆ ห้ามหยุดมือเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก้นเขาจะไหม้ค่ะ และตอนนี้เราก็กวนมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ได้เนื้อประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพอแค่นี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเขาเย็นตัวลงเขาก็จะหนืดขึ้นมาอีก เราจะไม่กวนจนเขาหนืดเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นตัวลงแล้ว พอเขาหนืดขึ้นแล้วจะเป็นก้อน จะทำให้ราดหน้าไม่ได้ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้ว และตอนนี้นะคะ ตัวเนื้อเผือกของเราก็อุ่นพอที่จะใส่ถ้วยพลาสติกได้แล้ว เราก็จะนำตัวเนื้อเผือกของเรามาใส่ถ้วยพลาสติกกันค่ะ ปริมาณสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าชอบทานเนื้อเผือกเยอะก็สามารถใส่เยอะได้เลยค่ะ และพอเราใส่ตัวเนื้อเผือกลงไปในถ้วยพลาสติกแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมาเราก็จะราดกะทิลงไปค่ะ กะทิเนี่ยเราก็จะพักไว้ให้อุ่นขึ้นสักเล็กน้อยนะคะ พอที่จะนำลงมาราดในถ้วยพลาสติกได้ ปริมาณเช่นเดิมเลยค่ะ ตามชอบได้เลย ถ้าชอบทานกะทิเยอะก็ใส่กะทิเยอะได้เลยค่ะ และในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะตกแต่งหน้าด้วยเผือกที่เราทำเป็นรูปดอกไม้ไว้ค่ะ พอใส่ดอกไม้ลงไปแล้ว ก็โรยงาขาวคั่วตกแต่งอีกสักเล็กน้อย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับตะโก้เผือกจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ สูตรนี้สามารถนำไปทำขายได้เลยนะคะ รับรองว่าอร่อยลูกค้าติดใจกลับมาซื้อซ้ำๆแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ